เอาแม่นเสียงรถผู้ใดล่ะเว้ยคือคุ้นๆแท้ โอ๊ย ฝนตกทั้งลมลงก็จะมันมาเนาะ
มาตามกินค่ะ
โพดซะดังดีซะโว้ย
ย่างหมูเหรอ
แม่เฮ็ดหยังกินก็เป็นตาแซ่บแต่อุ้ยเรื่องมันถ้ากองเขามานำยืมกองเขาเนี่ย
เนี่ยย่างหมูนี่ล่ะ
พอดีเลยนี่ต่อมา
คือถือกินมาแท้
เอา พูดแล้วห้วยถึงฮอดอันใต้บ้านพุ่นนี่แม่ ก็พอดีเลย
ได้ยินแต่เสียงรถพวมว่าสิจมอันนี้หนี
เว้ยบาบาปฉันเนาะ
จำได้เสียงนี้ต้องเป็นเสียงรถหมอลำนางฟ้าธิดาพรเด้อว่ะ
นี่เป็นตาแซ่บแท้แม่เฮา
มันพาได้สุกอย่าฟ้าวใจเย็นๆ
จะได้กินง่ายสุกไปนี่
รอก่อนรอก่อนมันบ่ได้สุก
มันสุกแล้วแม่ตอนนี้ออกมา
มันบ่ได้สุกมันสิเป็นเป้า
จิ้มแจ่ว มันมาเป็นเป้าเป็นเป้วอีหยังอยู่นี่
ก็บ่ทันได้สุกเห็นบ่หั้นนะ
คนอยากคักๆนี่สิมาเป็นเป้าเป็นเป้ว
นี่ตอนนี้สุกแล้วนี่นี่
จะได้กินง่ายบ่เนาะ
จ้ำลองเบิ่งจ้ำลองเบิ่ง
แต่บักอันนี้นั่งถ่ายอยู่ตั้งโดนยังบ่ได้กินภาษาข่อยมายัง ได้กินง่ายบ่นี่ ยืมกล้องเขาเนี่ยเด้อบ่รู้ว่ากล้องเขาผู้ใดผู้หนึ่งไว้ว่าไงล่ะ ไปนั่งเป็นพระพุทธรูปอยู่นั่นน่ะเด้อพระใหญ่อานันต์
ไม่ หามาถวายไหม
วิพอดี
ไปไปไปนั่งท่าก่อนจั่งค่อยกินสิได้กินอยู่ดอก
ฮะ
เอานี่
นั่งทาที่ว่าเป็นแต่ในเมียตัว
รถมันสิบ่เป็นหวัดติหั้นคือบ่เอามันเข้าร่มแหน่
โอ้ยสิไปอยู่มันจังไดเนาะ
แต่อยากได้บุญก็หามานี่จ้า
มันสิเป็นหวัดเดะนี่แต่ฝนตก ตกค่อยค่อยหนึ่งก็สตาร์ตบ่ติด
เฮ็ดจังได
จูงมันเข้าร่ม
อยู่เมียซั่นบ่เนาะซื้อมาราคาแพงๆบ่แม่นถูกๆแปะล้านพุ่นนี่
ป๊าด อย่าว่าได้ยินเสียงรถว่อนว่อนมาแม่นแล้วเด้อว่ะ
เอากับแม่นซั่นตัวไปจูงไปทำได้ล่ะเนี่ยฮะ ว่าเอาไว้นี่ล่ะ
เป็นตาเมือดะบ้าน
บ้านของเก่าทาง
โอ้ยบ่บาปข่อยนะไอ้
เป็นตาเมือบ้าน
รถอัน หากินตำยิบตำก้อข่อยพุ่นนี่นี่
เด้
หาแล่นขายอันอันเฮ็ดเฟี้ยงตะกี้แล่นอ้อมบ้านตะกี้ขายน้ำเสากล้วยรถคันนี้ล่ะเสากล้วยว่าจ้าชาเย็นนมเย็นเด้อจ้าเด้อนี่รถคันนี้ละกั้งหุ้มเพ้อเวอร์ใช่นี่ทั้งน้ำแข็งกินนี่บัดนี้ ทั้งน้ำมันมันนี่ก็มาไกลๆสิบ่ตะกี้ทั้งน้ำมันมันหัวเนาะ อันนี้ย่ำย่ำอันย่ำใส่อัน ย่ำเติมน้ำมันบ่ล่ะก็เอาใส่ขวดอันพลาสติกไว้นี่เพราะว่าย่านน้ำมันมันระเหยออก จื้อได้บ่ตอนนั้นสมัยข่อยนะขายนั่นน้ำเสากล้วย รอไปว่าซั่น
สั่วสิเด่นสิดังเนาะ จักแม่นชีวิตเจ้ารันทดมาก่อนเนาะ
อย่าสิดังได้อย่าสิเด่นได้ สมัยนั้นโอ้ยอยากหัวขายอีหลีดิอันซื้อน้ำมันมาไว้เนาะ อันนี้มันหัวแม่ <laughs> อีหลีแม่อันนี้มันหัวนี่เขาเติมเข้าไปแล้วมันหยดไปน้ำทางแม่บัดนี้อันก็บ่เทใส่หลายที่เทใส่หน่อยๆก็เอาใส่ขวดไว้บัดยามมันค่อยเติมค่อยเติมเออคันไปเติมจุบลงเนี่ยเบิดบ่ทันได้ฮอดบ้านเลยนี่ล่ะก็เลยอนุรักษ์ไว้รถคันนี้
มามามาเข้ามานั่งในเรือนพี้ ฝนตก
อุตส่าห์สร้างหัวมาใหม่เนาะ เอา
จะเป็นดังดีเนาะ โพดโพ
สร้างหุ่นสวยสร้างน้ำมาก่อนเตรียมไว้ถ่าแล้วเนาะไอ้เนาะ
เป็นประวัติหลายบ่นี้เดี๋ยวสิเฮ็ดหนังสั้นให้เบิ่งดอก